โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมน่าจะเกมของ Blox Fruits นะครับผมและวันนี้นะผมน่าจะทำการตีหนวดดำเพื่อเอาอ่าเรียกว่าไอ้แร่สีม่วงๆเนี่ยมาทำกีตาร์บลูกันต่อครับผมนะซึ่งก็ผมกว่าจะได้ไอ้คาถาเนี่ยผมใช้เวลาเซิร์ฟ เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟวีของเพื่อนประมาณสี่ชั่วโมงบวกๆเลยนะตั้งแต่สี่โมงครึ่งตอนนี้สามทุ่มสิบห้าไว้ทุกคน เพิ่งจะได้นะผมโดยการจากการเก็บกล่องนะทุกคน ไล่หาทั่วเกาะเลยจนสุดท้ายมาเจอเอาเกาะนี้จนได้โอ้โหนี่มันสุดยอดจริงๆครับผมนะโอเคแล้วการตีโซโล่หนวดดำผมไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะ ผมไม่เคยมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้เปล่าด้วยนะแต่โอเคเราจะเริ่มในอีกสามสองหนึ่ง ปาบ คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคมาแล้ว แบ็กทีช เวลหนึ่งพันหวานหมูแล้ววะ เรามีผลมังกรแถมเวลสองพันสี่ร้อยห้าสิบด้วย เสร็จตู้แต่ผมไม่แน่ใจว่าหนวดดำนี่มันมันโอกาส drop อะไรบ้างผมก็ไม่ชัวร์นะ เรียกว่าไม่รู้เลยว่ามันจะ drop อะไรบ้าง โอเคแต่ที่แน่อ่ามันเห็นว่ามันจะ drop ไอ้แร่ไว้ทำกีตาร์บลูคด้วยทุกคน ซึ่งก็ขอให้มันได้ง่ายๆแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะเครียดมากถ้าเกิดกูใช้เวลาสี่ชั่วโมงบวกๆแล้วกูไม่ได้ควยเลยเลยนะ โอเค ต้องขอบคุณไอโชว์พาวเวอร์ด้วยที่ให้เซิร์ฟวีมาใช้เล่นๆมาแบบมาเล่นนะผมนะเรียกมาใช้เล่นๆก็ไม่เชิงนะ โอเค นี่แน่ โอ้ยหนวดดำ โอเค หวังว่ามันจะไม่จำกัดเวลานะถ้ามันจำกัดเวลาผมจะรู้สึก sad สุดๆตีคนเดียวอยู่คนเดียว โอเค ไปอย่าง หนวดดำเลือดลดบ้างไหมเนี่ย ไอ้ดำไอ้ทีช ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันเสียเวลานะผมว่าต้อง ลงไปบวกเงี้ยน่าจะไวหรือเปล่าไม่รู้ โอเค มันชอบกลิ้งหลุนๆไปนู่นนะ โอเควิ่งบินไป นี่กูยิงไม่โดนไปะเนี่ย โอ้ยมันมันใช้โซ่ได้ด้วยว่ะ โอเคต่อยมันเลย เลือดมันเหลือครึ่งนึงละ โอ้โห ไปไหนก็ ไม่แน่ ตอนนี้ผมกด skill มั่วมากตอนนี้ อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน อึดอึดอึดตอนนี้ผมอาจจะเงียบๆนิดนึงทุกคนนะพยายามพูดให้มันแบบว่าคลิปไม่เงียบเกิน เพราะตอนนี้ผมค่อนข้างเครียดแล้วก็ตึง <laughs> แค่ม้วนยังสู้ลำบากเลยเว้ยทุกคน โอ้โหโดนขัด มาอะไรเลยจะมีเจ็ดพันสี่ ผมไม่ค่อยใช้ buff เท่าไหร่นะ โอเค อะไรสัตว์ไป นี่ไง โอ้โหกูโดนอีกแล้ว เฮ้ยเลือดเหลือห้าพันจะตายแล้วไอสัตว์ชิบหาย โอเคหลบ skill เผาไหม้หน่อยแล้วกันนะหนวดดำ หนวดดำชอบอะไรที่มันเป็นความร้อนอยู่แล้วนะ สู้กับเอส <laughs> สู้กับไคอินุ โอเค มันเคยสู้กับไคอินุเปล่าวะผมจำไม่ได้วะ เฮ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว มาถึงกูเนี่ยจะตายแล้ว <laughs> โอเค จับตี โอเค นี่นะ ตัวเราก็ขยันลอยมากเลย โอ้โหเรียบร้อย เอ้ยผมจะตายแล้วสู้ๆ โอ้ยขอให้ได้อะไรดีๆบ้างเถอะนะ ถ้าเกิดว่ามันอ่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มมันแบบถ้าเกิดว่ามันสุ่มได้แร่นี่ผมชิบหายเลยเว้ย โอเค ฮีทเวฟ ผมว่า skill สองเนี่ยน่าจะใช้ได้ดีบวกกับสาม โอ้ใช้ระยะไกลไม่คุ้มเลย จบจบ เสียละเสียละ พลิกหลุนๆ เฮ้ยต้องจะตายแล้วผมเนี่ย เฮ้ยพลังไม่พอ นี่แหละตีเรียบร้อยได้เว้ยทุกคนได้เป็นอะไร Dark Frag ไอ Ferment อะ Fragment อะ หรือเปล่าวะ ที่แน่พอคุมไม่ได้กูไม่สน <laughs> โอเค หรือเปล่าวะไอ้นี่ได้แล้วส่วนผสมในการทำกีตาร์บรูคไว้ทุกคน และที่เหลือผมต้องไปเก็บไอ้นี่จะ material ให้ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบแล้วก็กระดูกอีกห้าร้อยผมนะ โอ้ยผ้าคลุมแม่งได้มากสงสัยต้องไปทำคูณสองเพิ่มแล้วทุกคนนะก็โอเคผมสำหรับคลิปการตีหนวดดำคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย